สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วกับพี่ตอง อี พี ที่สิบห้าแล้วค่ะ มื้อนี้ก็จะพาไปยกสะดุ้งยกย่อเขื่อนลำปาวนะคะ รอบที่สองปลาขึ้นหลายค่ะค่ะพี่น้องว่าเว้าหลายไปติดตามรับชมคลิปได้เลยค่ะ มาพี่น้องมารอบสองนี่ก็มานมานค่ะมาเบิ่งยกสะดุ้งค่ะ เว้าแล้วก็บ่หยังหลายกุ้งลงแซลงแซค่ะเริ่มยกกันเลยค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามช่องทาง YouTube ช่องพี่ต่อนะคะกด Subscribe กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเด้อค่ะมายกกันค่ะพี่น้องหาอยู่หากินตามวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาจ้า มาค่ะบาทแรกค่ะบาทแรกลุ้นกันจะถือบ่พี่น้อง <laughs> ว่าถือค่ะพี่น้องคุณเต้นล่ะค่ะพี่น้องป่าเขื่อนลำปาวน้ำไหลวุ่นๆนี่ป่าหลายหลายพี่น้องเช่นเดิมนะคะพี่น้องคนถ่ายคลิปให้ก็คือคุณยายวัยแปดสิบสองปีเอายายมานำขายข้าวแล้วปิดร้านกับพายายมาหาอยู่หากินค่ะพี่น้องเพื่อได้เฮ็ดปลารงปลาร้าเฮ็ดปลาแห้งนะคะไว้อยู่ไว้กินบ่ได้ซื้อพี่น้องคลิปนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะพี่ตองยกย่อคือเก่านะคะน้ำเพียงหัวเข่านะคะบ่ยกน้ำแห้งค่ะนะคะบาทสองค่ะพี่น้อง รุ่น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 โอ้ยถือกี่แล้วค่ะพี่น้องรีทุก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 อยู่ก็เอ้ยนะคะปลานะคะก็จะเป็นพวกปลาซอยปลาขาวจังซี่นะคะกะเบิ่งจังซี่กะโตบ่ใหญ่เด้พี่น้องแต่ว่ากะโตซ้ำสามนิ้วสี่นิ้วพอเฮ็ดปลาแดกงามๆนะคะถือคุบาทพี่น้องปลาหลายหลายปลาเขื่อนลำปาวน้ำแดงบาทที่สามค่ะยกต่อเลยค่ะบ่รอรีนะคะถือบ่ค่ะพี่น้องถือบ่ บาทนี้ฟ้าบ่ค่ะโอ้ถืออยู่ค่ะถืออยู่ถือค่ะ บาทนี้ก็จะได้เป็นปลาซอยนะคะบาทละโตสองโตพี่น้องหาแบบว่ายกไปเรื่อยๆนะคะมาเฮ็ดปลาร้าเฮ็ดปีนี้ไว้กินปีหน้าปีหกห้าเนาะเฮ็ดปลาร้าปีหกสี่เฮาเฮ็ดไว้ยกอีกค่ะพี่น้องเพื่อความบ่เมื่อยรวดเร็วทันใจจะได้ทันป่าว่างละยกว่างละยกจะได้เร็วๆนะคะโอ้ถึกอีกแล้วพี่น้องปลาหลายแห้งพี่น้องปลาเขื่อนลำปาวนะคะฝนตกมาฝนฟ้าใหม่นะคะป่ามันก็จะแล่นขึ้นทวนน้ำไปว่างไข่ปลาหลายอีกพี่น้องบ่แม่นแต่พี่ต้องหาได้เลยข้างหลังเห็นบ่รถขาวจากภาคนั่นคือรถมาหาอยู่หากินคือกันเด้พี่น้องพี่ตองกลับมามื้อนี้มาตอนสี่โมงพี่น้องโอ้ยยกอีกแล้วพี่น้องนะคะปิดร้านข้าวนะคะขายข้าวเบิดกลับมานะคะมื้อนี้ก็มายกโอ้รอบนี้ฟ้าวพี่น้องเอาบ่เป็นหยังค่ะตั้งใหม่ถ้าเฮาบ่ถือก็ตั้งยับไปยับมาโง่ยไปโง่ยมาสิยกอีกแล้วพี่น้องโอ้ยอย่าลืมนะค่ะผู้ใดมักคลิปหาอยู่หากินพี่ตองนะคะตึกย้อนย้อนแหถึกอีกแล้วพี่น้องกดติดตามช่องทาง YouTube กด Subscribe กดอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่เด้อค่ะพุ่นน่ะตัวบักใหญ่เลยค่ะถือหลายตัวค่ะเอาตัวมันของก่อนนะคะมันจะรอดเพราะว่าสะดุ้งพี่ตองใส่สะดุ้งสามเส้นห้ามันก็จะโตน้อยมันจะรอดนะคะก็จะได้ปลาตัวสีไข่แน่ถ้าเฮ็ดปลาแดกก็จะเป็นปลาแดกไข่ช่วงนี้นะคะพี่ตองก็เอาไว้จะกินเฮ็ดไว้แล้วปีหน้าเฮาเอาปลาแดกมาปิ้งเฮาก็มาจ้ำกินจังซี่แหมเป็นปลาแดกไข่แซ่บแซ่บพี่น้องมื้อนี้ก็มาหาเฮ็ดปลาแดกโดยตรงนะคะส่วน พี่ตองก็เหมือนเดิมค่ะ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คุณยายนั่งอั่น นั่งอั่น อั่น เฝ้าโทรศัพท์ให้นะคะ พี่ตองก็ตั้งอั่นโทรศัพท์นะคะ เพื่อความถ่ายคลิปแบบว่าบ่ติง บ่ได้ถ่ายผู้ใดเด้อค่ะ ถ่ายแต่เจ้าของเนาะ เพราะว่าอั่นบ่ได้แบบว่ามีเวลาไปนั่งถ่ายผู้ใดมาหาปลา ก็เลยตั้งคลิปถ่ายเจ้าของไว้ท่าเบิ่งนะคะ รอบมื้อหั้นฟ้าวคือกันค่ะ รอบนี้ยกอีกค่ะ ถูกบ่ค่ะ อุ๊ย ถูกค่ะ พู้นน่ะเต้น เต้นจั่งซี้ก็จะปลาสร้อยเด้อพี่น้อง บาทสองบาทสามเต้นเก่งเก่ง บางเที่ยเราก็ยกบ่ทันมันเข้าสี่เข้าห้าโตเต้นออกสามสี่โตจั่งซี้ มันบ่ทันปลาสร้อยมันเร็วค่ะ แต่ว่าบาดโตได้เราก็แฮ่งเอาโตมันไป เราก็บ่เอาเนาะ เพราะว่าก็ธรรมชาตินะคะพี่น้อง ปลาน้ำไหลมันก็จะซื่น มันจะสะดิ้งน่ะแหม เพิ่นเอิ้นปลาสะดิ้ง มันจะเต้นเก่งจั่งซี้แหมค่ะ เรายกทันเราก็ได้ เรายกบ่ทันเราก็บ่ได้ ก็บ่เป็นหยังนะคะ มื้อวานนี้ปลาก็จะหลายแหน่พี่น้อง เต้นซวดซวดอยู่ เต้นดงเด่งดงเด่งอยู่ซี้ อั่นวางสะดุ้งลงก็เต้น คนหว่านแหจั่งซี้ก็เต้นเห็นบ่ค่ะ ถูกคุบาทอีหลีเดะพี่น้อง ได้หลายหลายปลา มาเฮ็ดปลาแดกปีนี้ก็คุ้มเลยล่ะค่ะ ได้ปลาแดกดายหลายอยู่ค่ะพี่น้อง ได้อยู่ได้กินปีหน้า ส่วนปลาแห้งก็พอเฮ็ดไว้พอได้กินนะคะ บ่ได้เฮ็ดหลาย เพราะว่าเอาไว้ท่าทอด เอาไว้ท่าย่าง เอาไว้ท่าปิ้งจั่งซี้แหมค่ะ ปีนี้เน้นเฮ็ดปลาแดกอย่างเดียว อยากกินปลาแดกไข่ เวลาเรากลับบ้านปู่บ้านย่า เราก็จะเอาปลาแดกไข่ไปต้อนเพิ่นจั่งซี้นะ นี่ บัดนี้ฟ้าวพี่น้องไปหยับหยับนะคะ บาดใดบ่ถูกเราก็หยับลงแหน่ หยับขึ้นแหน่ เอียงข้างแหน่ เอียงซ้ายแหน่นะคะ ยกไปเรื่อยเรื่อยจั่งซี้ล่ะค่ะ จนกว่าเราแบบว่า อั่น แลงจักหน่อยเราก็จั่งพากันเมือนะคะ มื้อนี้ก็มาจักสี่โมงห้าโมงหกโมงนะคะ หกโมงครึ่งก็พากันกลับนะคะ ได้ปลาแดกจักไหสองไหก็พอแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ หาอยู่หากินนะคะ ถูกคุบาท บาทสองบาทสามพี่น้อง ดูดูมันมัน ข้อยละเป็นมันมันตั่ว ข้อยถูกปลา ผู้เจ้าก็แม่นเคยยก ผู้เจ้าก็จะมันคือข้อยเดะ บ่มีเวลาแบบว่า โอ๊ย ฝนตกมายามใดขายข้าวก็คิดห่อนห่อนอยู่อยากตึกสะดุ้งพี่น้อง เพราะว่าคนมันเคยตึกเนาะ มันมัน พี่ตองมื้อนี้ก็ โอ๊ย ฟ้าวขายข้าว ขายข้าวเบิดก็ฟ้าวเก็บร้านฟ้าวแล่นมาเห็นบ่ บาทสองบาทสามพี่น้อง บ่แม่นโตน้อยเดะ ซุเจ้าเหลียวเบิ่งสิเบิ่งมันคือจั่งโตน้อย แต่ว่ามันบ่โตน้อยเด้อค่ะปลาสร้อย ปลาโตส่ำสามนิ้วสี่นิ้วนี่โตใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดปลาแดกก็แซ่บนะคะ ปลาสร้อยปลาคุยลามนะคะ ยกบาทใดก็ถูกบาทนั้นพี่น้องเห็นบ่ถูกอีกล่ะ ตัวน้อยมันก็รอดเราก็ปล่อยมันไป ตัวใดบ่ถูกเราก็ยกใหม่ประมาณนี้พี่น้อง เพิ่นตึกย้อนย้อนแหหลายเด้อค่ะ รถว่าแม่นงานกาชาดพู้นล่ะ
เด้
แต่ว่าพี่ตองบ่ได้ถ่ายพู้นน่ะเต้นดงเด่งดงเด่งอยู่พี่น้องเต้นดี
คันมาบ้านชิดแม่ใหญ่เขาจังทางยก
ดี มันมันปลาเต้นข้อยบ่ถูกข้อยข้อยก็มันเดะ ข้อยม่วน มันเต้นออกสะดุ้งข้อยข้อยก็ม่วน ว่าแต่มันเต้น ว่าแต่มีปลาให้คึกคักแหน่มันก็จะบักมัก มักยกน่ะแหมพี่น้อง บาดนี้ก็บาทสองบาทสามคือเก่าพี่น้อง ถูกค่ะ เดี๋ยวเบิ่งจั่งซี้คือปลาซิวบ่แม่นเดะ ปลาสามนิ้วสี่นิ้วพู้นเดะเห็นบ่ ตัวใดมันถูกมันอยู่เราก็เคาะเคาะเคาะสะดุ้งให้มันไหลลงมา ถ้าตัวใดมันรอดก็ให้มันรอดไปจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง ปลาหลายอีหลีค่ะ บาดแหขึ้นบาทห้าบาทหกบาทสิบก็มี มื้อวานนี้เพิ่นว่ามันขึ้นตอนหก หกทุ่ม เพิ่นว่ามันขึ้นบาทละสามสามโลสี่โลว่าซั้นโอ๊ย
ของเขาเต้นลงเด้งลงเด้งเนาะ
หกทุ่มก็คือจะบ่ได้มาเพราะว่าบ่กล้าปล่อยให้ยายอยู่บ้านผู้เดียวพู้นน่ะถูกอีกแล้วพี่น้องบาทสองบาทสามถูกถูกตั้งไสก็ถูกถ้าปลามันจะถูกเนาะตั้งง่ายๆน้ำไหลค่อยๆบ่ต้องไปตั้งน้ำแรงซี้แหมขาสะดุ้งก็จะบ่ได้หักจั่งซี้นะตั้งเห็นบ่น้ำมันก็จะไหลค่อยๆย้อนๆจั่งซี้ปลาเต้นดีดีพี่น้องนี่ล่ะค่ะก็มักหามักหาอยู่หากินคักแท้พี่ตองนี่ค่ะลุ้นกันค่ะถูกบ่บาดนี้ก็ถูกแทบทุกบาทพี่น้องคราวเดียวได้ปลาแดกค่ะคราวเดียวได้ปลาแดกมาหาล่ะมาฮอดก็มานั่งครัวสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มก็บ่ได้นอนเฮ็ดปลาแดกแล้วแล้ววางใส่ไหปึ๊บปั๊บปิดฝาแล้วแล้วแฮ่งได้นอนพี่น้องตื่นเช้ามาขายของคือเก่าเดะบ่แม่นว่าแต่มีพี่ตองเด้อพี่น้องคนก็หว่านแหบึมบั่มบึมบั่มเดะแต่ว่าเจ้าของบ่ได้ถ่ายเพิ่นนั่นนะผู้ใดย่างผ่านกล้องจั่งซี้เราก็ตัดคลิปออกจั่งซี้นะเพิ่นอยู่ฝั่งพู้นเพิ่นก็หานะคะหว่านแหนำหญ้าจั่งซี้ก็ถูกพี่น้องนำป่าหญ้าเอาเจาะไอ้แจ๊ะปลามันแล่นสวดๆสาดๆจั่งซี้แหมถูกดีตั่วพี่น้องบางคนเพิ่นเอาฮอดกะละมังมาลอยน้ำนำผูกใส่เอวหว่านแหแล้วแล้วก็ปลดใส่กะละมังให้บ่ถูกแล้วอีกแล้วพี่น้องโอ๊ยมันค่ะพี่ตองพี่ตองมันแรงแต่ว่าตึกสะดุ้งนี่มันผู้ใดอยากปะผู้ใดว่าปลาขึ้นนี่อยากปิดฮอดด้านอยากแล่นลองๆซองลองลองซองถือสะดุ้งลงห้วยพู้นตั่วมันมันพี่น้องมันม่วนผู้นั้นยกเจ้าถูกผู้นี้ยกเจ้าถูกข้อยถูกร้องแซวๆกรี๊ดกร๊าดเด้พี่น้องม่วนม่วนแต่พี่ตองก็บ่สะดิ้งบ่กรี๊ดกร๊าดปานใดดอกแต่ว่าถ้ามีหมู่ไปหลายหลายคนก็จะมักกรี๊ดกร๊าดอยู่เดะพี่น้องข้อยก็มักกรี๊ดเมื่อวานนี้มีมีหมอลำไปนั่งเปิดให้ฟังเนาะแบบว่าเออฟังหมอลำพร้อมตึกสะดุ้งพร้อมม่วนม่วนมีเพิ่นอั่นเอาอั่นซาเล้งไปเปิดใส่ลำโพงไปเปิดหมอลำให้ฟังแหมม่วนม่วนพู้นผัวข้อยเลาก็ถูกเดะบาทสี่บาทห้าเลาก็มีถุงพายเลาเลาเอาขึ้นไปใส่รถหลายรอบมานี่ก็มันคือกันผัวข้อยก็ได้พี่น้องอั่นเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เลาถูกปลานวลจันทร์โตเท่าขาโต้ยนี่ล่ะอืมบัดตานี้มันสีกขาเลาเลาอุ้มขึ้นบ่ทันบ่ทันบิดจากน้ำอีกก้าวเดียวก็บิดจากน้ำมันโตใหญ่มันก็สีกแหจั่งซี้แหมอืมเมื่อวานเมื่อก่อนนี้เลาก็ได้ปลาเกได้เป็นสิบพี่น้องมีแต่โตใหญ่ใหญ่นี่ล่ะปลาแหเพิ่นก็ทันปลาใหญ่ปลาสะดุ้งก็จะได้พวกปลาสร้อยปลาหยังไปเฮ็ดจั่งซี้แหมยามมันขึ้นคักคักก็ถูกคือกันพี่น้องสะดุ้งปีปีก่อนนี่ฝนมันแรงหลายบ่กล้าเอากล้องไปถ่ายพี่น้องโอ๊ยปลาเกขึ้นบาทห้าบาทหกถูกมีแต่โตใหญ่ใหญ่คราวเดียวเต็มคราวเดียวเต็มได้สองสอบเวลาปลามันขึ้นคักคักมันก็ได้คักเฮ็ดปลาแดกเนาะได้เบิดนะคะผู้ใดมาหาอยู่หากินก็ได้อยู่ได้กินกันทุกคนนะคะได้เฮ็ดปลาดงปลาแดกไว้กินนะคะปีหนึ่งก็มีเที่ยเดียวพี่น้องฝนตกไหลวืนๆๆน้ำแดงๆจั่งซี้ปลามันก็จะแบบว่ามาวางไข่มาแหน่มาแล่นขึ้นแล่นเล่นนำน้ำแล่นกินอั่นอั่นมดกินแมงจั่งซี้แหมพี่น้องเออเพราะว่าน้ำท่วมแบบว่าดินจั่งซี้มดหลายแมงหลายจั่งซี้มันก็มาหาอยู่หากินจั่งซี้แหมพี่น้องถูกแทบทุกบาทยกบาทใดก็ถูกยกบาทใดก็ถูกบาทบ่ถูกแทบบ่มีเห็นบ่ถูกอีกเด้อเด้อพี่น้องนี่ล่ะมันก็มัน
ทั้งแม่ ทั้งแม่ใหญ่เพิ่นนี่ ปลา ปลาไปเด้ ปลาไปเด้เว้ย นั่นถือกูแล้วนั่น สองโตสามโตอยู่นั่น ปลาไปเด้ปลาไปเด้
มาหาอยู่หากินมันมันมันข่อยมันถือบาทละโตข่อยก็มันเด้ถือบาทขึ้นคักๆบาทสิบบาทซาวข่อยแฮ่งมัน บาทสิบพู้นน่ะเต้นโอ๊ยสะดุ้งบ่ถืกกระเด็นสะอ่อนเด้ว่าแต่มันเต้นนี่บ่โตเต้นออกเราก็ว่าเอาก็โตมันเอาเราก็เอาโตมันถูกพี่น้องโตมันอยู่ส่วนมากปลาสร้อยตัวใหญ่ๆปลาสร้อยครีบแดงนี่จะเต้นเก่งพี่น้องตัวใหญ่ๆตัวส่ำสามนิ้วสี่นิ้วนี่ไข่เต็มท้องสิคือเต้นเก่ง ตัวบ่ไข่แฮ่งเต้นดีนะคะส่วนมากก็จะได้พวกปลาคุยลามค่ะพี่น้องปลาขาวปลาคุยลามนะคะปลาขาวนาจั่งซี้ค่ะปลาคุยลามตัวสิใหญ่ๆจักหน่อยนะคะตัวซุมนี้สิมันก็จะเต้นบ่เก่งค่ะพี่น้องแต่ว่าปลาสร้อยนี่แทบบ่ได้กินมันเลยล่ะมันเต้นเก่งเด้งดงเด้งดงเด้ง
โอ้ยเต้นออก พู้นน่ะ มันหลายโตสมพรเต้นออก
เข้าสะดุ้งเที่ยละห้าเที่ยละหกเต้นออกสามเต้นออกสี่จั่งซี้เหลือโตเหลือสองโตจั่งซี้พี่น้องมันจะเป็นสไตล์นี้เลยค่ะ นะคะอืมบ่ตัวใหญ่เด้อค่ะปลา ภาพก็จะตุกติกจักหน่อยเด้อค่ะอย่าไปตื่นเต้นอะไรอิหยังเพราะว่าพี่ก้องตั้งกล้องไว้เด้อค่ะพี่น้องบ่มีคนถ่ายให้บ่ได้มีเวลาไปนั่งถ่ายเพิ่นเลยมื้อนี้มาเร็วมาเร็วนะคะมาแบบว่า มาแล้วก็ต้องฟ้าวตึกเลยเพราะว่ามาสี่โมงแลงแล้วมันจะมืดก่อนตะเว็นตกดินก็ได้กลับบ้านจั่งซี้นะพายายมานำบ่ย้านยุงกัดเพิ่นจั่งซี้ยามแลงพู้นน่ะข้างหลังรถก็หลายคนหาอยู่หากินหลายคักพี่น้องมาผู้ใดมาก็ได้ได้เบิดว่าแต่คนขยันดูหาดูอยู่ดูกินได้อยู่ได้กินเด้พี่น้องถ้าคนขี้คร้านก็ซื้อเอาจั่งซี้แหมก็แล้วแต่คนมักเนาะผู้ใดบ่บ่มีเวลามาก็ซื้อกินซื้อเฮ็ดปลาแดกจั่งซี้นะเพิ่นก็หา
นู่นเต้นออกดอกของแม่ใหญ่เพิ่น ลงโลด
แต่ว่าเจ้าของพอมีเวลาปิดร้านแหน่สามโมงสี่โมงไคก็นั่งเล่นซื่อซื่อก็มายกยอจั่งซี้ได้ปลาแดกจักไหจั่งซี้ก็เอาแหมพี่น้องเอามันถูกคักคักสามชั่วโมงสองชั่วโมงสิได้หลายแท้เด้อปลา
โอ้บ่หมานเลยบาทนี่เนาะเด้
ม่วนแท้เด้อพี่น้องมันแท้เด้อพู้นน่ะถูกเอาถูกเอา
บ่หมานคือทุเที่ยหว่า
จั่งใดข้อยจะบ่มันพี่น้องว่าแต่คนบอกว่าป่ะไปตึกแหไปตึกสะดุ้งบ่น้ำไหลวื่นวื่นจั่งซี้ข้อยเดี๋ยวเบิ่งหน้าแม่ข้อยดู๋ดู๋ข้อยเดี๋ยวเบิ่งหน้าผัวข้อยดู๋ดู๋ข้อยอยากไปข้อยดู๋ข้อยมันพี่น้อง พู้นน่ะเต้นโอ๊ยสะดิ้งแท้เดะพี่น้องปลาเต้นดูได้โซดซาดโซดซาดออกจั่งซี้แหมตัวได้เราก็เอาตัวบ่ได้เราก็บ่เอาเห็นบ่ตัวเต้นออกเราก็บ่เอาตัวได้เราก็ยังเอาตัวมันอยู่สะดุ้งสะดุ้งพี่ตองใช้สะดุ้งอั่นแปดศอกเกือบเก้าศอกหรือแปดศอกครึ่งนะคะจะใหญ่จักหน่อยต้องใช้เชือกดึงเด้อพี่น้องถ้าอันใหญ่ใหญ่มันหนักค่ะพี่น้องขาหนักอิหยังหนักจั่งซี้แหม อันต้องใช้เชือกดึงแต่ว่าถืกคุบาทอยู่พี่น้องตัวมันเต้นเนาะ ถ้าใช้เชือกดึงจั่งซี้มันก็จะช้าจักหน่อยนะคะก่อนอื่นเลยนะคะอย่าลืมฝากกดติดตามช่องทาง YouTube ตองรัก ไพรัตน์เด้อค่ะอุ๊ยเต้นอีกแล้วพี่น้องนี่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้พี่ตองเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเนาะจ้า
อืม ขายอยู่บาทนี่
นี่
หลายโตเติบอยู่
เนาะค่ะ ก็ถือคุบาทอีหลีพี่น้องดูมันคักเด้อค่ะผู้ใดที่ติดตามพี่ตองก็จะได้เห็นคลิปหาอยู่หากินชวนชงชวนชิมกินข้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่กินแบบวิถีชีวิตชาวบ้านเนาะค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปเนาะค่ะผู้ใดก็แล้วแต่ที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตาม อี พี ต่อไปเด้อค่ะว่าพี่ตองจะหาอยู่หากินตึกย้อนย้อนแห กินข้าวกับหยังเฮ็ดหยังกินเฮ็ดเมนูใดมาชวนชิมกินลงใน YouTube เนาะค่ะ อี พี นี้ก็น่าจะเป็น อี พี ที่สิบห้าถ้าจำบ่ผิดนะคะพี่น้องก็เพิ่งเริ่มเฮ็ด YouTube ใหม่เนาะค่ะก็เป็นกำลังใจให้กันติดตามกันไว้นะคะเพื่อมื้อหนึ่งจะได้ไปว่าเฮ็ดหลายร้อยคลิปหลายร้อย อี พี จะได้เป็นกำลังใจกันต่อๆไปเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอพี่ตองคลิปหาอยู่หากินของกระเทยอีสานบ้านนากาฬสินธุ์นะคะมื้อนี้ก็มาหากะ หาตึกย้อนดอนแหอยู่เขื่อนลำปาวนะคะน้ำไหลแดงวุ่นๆนะคะคลิปต่อไปพี่ตองจะเฮ็ดหยังติดตามกันไว้กดติดตามคลิปรับชมอุ้ยเต้นดงเดงดงเดงรับชมคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปพี่ตองได้เลยนะคะคลิปนี้บ่มีหยังหลายกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะแล้วก็ขอบพระคุณทุกคนขอให้อายุมั่นขวัญยืนที่รักกันติดตามกันนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถูกเลขถูกหวยทุกคนนะจ้าคลิปนี้ คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ